คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณแบงค์เนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือสามวันสองคืนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณแบงค์เนี่ยรับฟังมาจากรุ่นพี่ที่ได้เดินทางไปล่าท้าผีที่บ้านร้างแห่งหนึ่งจนได้พบเจอกับความหลอนตามมาครับ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีที่ผ่านมาหลังสุดท้ายในหมู่บ้านมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ เก้ากับสายของคุณแบงค์อาสากันเลยครับสวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
หลับไปยัง
ยังครับ
หยุดยอดเลยพรุ่งนี้ทำงานปะเนี่ย
ก็ ล่องลอยครับพี่แจ๊ค
เฮ้ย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 ก็ล่องลอยคืออะไรพรุ่งนี้สบายสบาย
ไม่มีงานครับพอดีผมไม่ได้ทำงานประจำครับผมมาทำช่างสักไงพี่แจ๊ค
อืม อ๋อไปทำช่างสาวโอเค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 
แล้วก็ยังใช่ครับยังไม่มีคิวลูกค้าสักครับ
เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ไม่ล่องลอยไม่ล่องลอยไม่ล่องลอยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ล่องลอย
นึกอยากจะทำก็ทำ ครับ
เออนะฮะ
พี่แจ็คละลายพฤติกรรมกับผมก่อนนะผมผมตื่นเต้น
มา โอ้ยสบายไม่ต้องละลายแล้วคุณแบงค์นี่โทรมาจากแถวไหนตอนนี้เนี่ย
<laughs> โอ้โหผมเจอไอ้เรื่องแผ่แม่แบ้เข้าไปผม เครียดเลย
หาดีออกไปเครียดทำไมเนี่ยคิดเยอะ
โอ้โห
ผมว่าน่ารักดีแผ่แม่แบ้ ฮะ
ถูกบูลลี่
จะไปคิดมากนะครับผม
ครับ
มาเรามาแผ่แม่แบ้กันฮะ <laughs> โอเคละลายพฤติกรรม
ครับ
สบายสบายเหมือนเดิมคุณแบงค์ มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้วรุ่นพี่คนนี้แน่นอนครับเมื่อสิบห้าปีที่แล้วจะต้องไปตามสถานที่ร้างสถานที่ที่เขาว่ากันว่ามีผีดุ
ครับใช่ครับ
ถูกไหม จนเป็นที่มาของเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับพี่แจ็ค
หลังสุดท้ายในหมู่บ้านเรื่องนี้เป็นยังไงคุณแบงค์
ครับก็ คือเรื่องเนี้ยครับพี่แจ๊คคือผมอ่ะได้ไปรู้จักอ่ะรุ่นพี่คนนึง
ครับ อืม
แล้วเขาก็มารู้ว่าผมเนี่ยมาเล่า เดอะโกส
ครับ
เขาก็เลยบอกเอ้ยเอาเรื่องพี่ไปเล่ามั่ง
อืม
แต่ว่าขอใช้ชื่อสมมุตินะ
ครับ
เพราะว่าพี่กลัวทุกคนเนี่ยเขารู้แล้วเขาก็แบบเออโทรมาหาพี่กันอะไรอย่างนี้
อืม
ผมก็ขอตั้งชื่อสมมุติทุกคนเลยนะครับ
ได้ครับ
อ่าก็คือ ย้อนไปสิบห้าปีก่อนนะครับ
อืม
ตัวพี่หวานเนี่ยคนเล่าเรื่องให้ผมฟังเลยครับเขาบอกว่าพี่หวานครับ
พี่อะไรนะ พี่หวานโอเคโอเค
ใช่ครับ
ครับ
พี่หวานเนี่ยเขามีรุ่นพี่ ชื่อพี่โอม
อืม
กับพี่ปา
ครับ
ซึ่งสองคนเนี่ยเขากุ๊กกิ๊กกันอยู่
อืม
พี่ปาเนี่ยเขาก็ชวนพี่หวาน ชวนจ๋าแล้วก็ชวนบิว ไปนั่งดื่มสังสรรค์กันที่บ้านพี่โอมครับ
ครับ
ก็นัดรวมตัวกันแบบว่าเอ้ย โอ้โหวันเสาร์เราจะเหงากันได้ไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปนั่งโอ้โหเมาท์มอย
อืมอืม
ดื่มนู่นดื่มนี่กันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ทุกคนก็ไปนั่งดื่มกันช่วงประมาณสองสามทุ่มครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็ดื่มนั่งไปคุยเล่นกันไปอะไรเงี้ยครับ พอเริ่มได้ที่เริ่มกึ่มกึ่มสักประมาณเที่ยงคืนนะพี่แจ็ค
อืม อ่า
ตัวบิวเนี่ย ได้พูดขึ้นมาว่าเอ้ยพี่
อืม
พี่เชื่อผมไหม ผมอ่ะเคยไปล่าท้าผีที่หนึ่ง
อืม
บ้านเนี้ยผมเคยไปขอหวยมาพี่
อืม
ผมไปถูมาเนี่ยผมถูกมาสามตัวตรงเลยพี่เชื่อผมเปล่า
ครับ ครับ
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยครับพี่โอมเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
เขาบอกโอ้ยมึงจะไปบ้า เรื่องผีมันจะมีที่ไหนกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าผีมันมีจริงเปล่าถ้ามันให้มึงจริงนะมันก็
อืม
ต้องให้กูได้
อืม
แล้วทุกคนเนี่ยครับก็คุยกันไปคุยกันมาอยากจะไปลองของหวยที่นั่นจริงๆครับพี่แจ๊ค
มาแล้วไงพอพอดื่มก็ได้ที่ปุ๊บวิญญาณพ่อป๋องก็พลเข้าสิงแล้วจะต้องจะต้องไปหาแล้วเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เออเออ
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือจ๋าเนี่ย
อ่า
เขาเป็นคนขี้กลัวครับเขาก็ปฏิเสธว่าเอ้ยไม่อยากไปเออเรานั่งกินกันนี่แหละ
อืม ครับ
เดี๋ยวพอถ้ามันเมามากก็แยกย้ายกันดีกว่า
อืม
เราไม่ต้องไปกันหรอกแต่ตัวพี่โอมอะเขาก็แบบโหพวกมึงพูดเรื่องผีกันมาขนาดนี้
อืม
มึงคิดว่ากูเชื่อไหมถ้าคิดว่ามีจริงเนี่ยเดี๋ยวกูจะพาไปให้ดูเลยว่ามันไม่มีจริงๆทุกคนเนี่ยครับก็เลยได้ไปใน
ครับ อ่า อ่า
เอ่อล่าท้าผีกันครับ
อ่า
โดยพี่โอมเนี่ยเขาขับรถกระบะไป
ครับ
แล้วทุกคนก็นั่งไปครับ เขาขับไปเส้นเออผมบอกแค่หลักๆและใหญ่ๆแล้วกันนะครับเส้นคลองหลวงครับพี่แจ็ค
อืม เฮ้ยจริงๆแล้วถ้าบ้านสิบห้าปีที่แล้วบ้านร้างเนี่ยพูดได้นะ
อ่าเส้นคลองสามครับพี่แจ็คคลองหลวงคลองสามครับ
เออเออ อ่า
พอขับเข้าไปปุ๊บ
อ่า
ทางเข้าหมู่บ้านมันจะเป็นซุ้มอะครับพี่แจ็ค
ครับ
ซุ้มเหมือนในหนัง ผีเรื่องหนึ่งครับ
รัดดาแลนด์
อ่าใช่
อ่า
พอเลี้ยวพอเลี้ยวเข้าไปอะครับ
อ่า
มันก็จะแยกซ้ายขวาถูกใช่ไหมครับ
ครับ
เขาบอกว่าพอขับเข้าไปเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยเขาเห็นเป็นเหมือนบ้านที่มันยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
บ้านที่มันเสร็จไม่สมบูรณ์ แล้วพอตรงเข้าไปอีก มันก็จะเป็นบังคับเลี้ยวอะครับเหมือนเหมือนมันเป็นช่องสี่เหลี่ยมที่บังคับเลี้ยวมาชนอีกทีอะครับพี่แจ็ค
อืม อืมอืม
แล้วตรงนั้นมันก็จะมีทางตรงไปอีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นทางสามแพร่งเลยครับ
อืม
ตรงทางสามแพร่งนั้นน่ะมันก็จะมีศาลอยู่สองศาลเป็นศาลไม้ศาลใหญ่ๆอะครับ
อืม
แต่ทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตรงศาลนะเขาตรงเข้าไปสุดทางเลยครับ
ครับ
พอเข้าไปสุดทางเนี่ย ปรากฏว่าเข้าไปปุ๊บ จะเจอบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งครับ
อืม
หลังใหญ่เลย
อืม
ซึ่ง หลังเนี้ยมันจะเป็นเอ่อเสาเสาเก้าต้นนะครับพี่แจ็ค
ครับ
แต่ว่าไม่มีบันไดขึ้นบ้านนะครับ
อ่า
เหมือนกับว่า เขาได้รื้อบันได ทางขึ้นอ่ะทิ้งไปแล้ว
ครับ
ทุกคนกันเนี่ยก็พอไปจอดปุ๊บทุกคนก็คุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราลงไปขอหวยต้นนี้นะต้นนี้เพราะบิวบอกแล้วว่า ต้นที่บิวเคยไปถูเนี่ยมันตกน้ำมัน
อืม
มันมีอยู่ต้นหนึ่งที่ตกน้ำมันบิวเคยไปขอแล้วมันถูกหวยจริงๆสามตัวตรง
ครับ อืม
แต่ตัว พี่โอม ไม่เชื่อแต่พี่โอมอะไม่ได้ไปนะครับพี่โอมอ่ะเขานั่งดื่มน้ำละมุดอยู่ที่หน้ารถครับ
อืม ครับ
<laughs> พี่โอมเขาไม่ลงครับ
อ่า
พี่โอมเขานั่งดื่มน้ำละมุดอยู่ที่หน้ารถ
อืม
แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็ ไปถูของหวยกันนะครับ
อืม
ทุกคนก็ไปถูต้นที่บิวบอก ถูไปถูไปก็ ต้นเดียวอะครับพี่แจ็ค
อืม
แต่ว่าแบ่งกันคนละมุม
ครับ
แต่ตัวพี่หวานเองอะครับเขารู้สึกว่า แล้วทำไมเราต้องไปนั่งถูวะ
อืม
เอ๊ะ ทำไมไม้ตรงนี้มันนูนๆ
อืม
เอ้ยเหมือนมันเหมือนหน้าอกเลยอะเอ้ย
อืม
พวกมึงกูว่ามาถูตรงนี้ดีกว่า
โอ้โห
เนี่ยเหมือนหน้าอกเลยเนี่ยมึงเชื่อกูว่าตรงเนี้ยถูได้แน่
อ่า อ่า
พอทุกคนมาถูตรงเนี้ยครับ อยู่ดีๆก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้มาครับพี่แจ็ค
อืมอืม
ร้องไห้สึกอื้นแบบว่า ฮือแบบร้องน่ากลัวเลยครับ
อืม
แล้วจ๋าเนี่ยด้วยความที่เขากลัวอยู่แล้วไม่อยากมาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มร้องไห้
อืม
พี่หวานเนี่ยเขาก็เลยกำลังอยากพูดครับว่าเฮ้ยเสียงแค่พูดคำว่าเสียงเนี่ยครับ พี่ปาบอกว่าหวานอย่าพูด
ครับ
เงียบเงียบเงียบ ไว้กลับแล้วค่อยคุย
อืม
ออกกันก่อนออกกันก่อนออกกันก่อนอย่าพูดตรงนี้อย่าพูดตรงนี้มันไม่ดี
ครับ
ทุกคนก็รีบถอยออกมาครับ แล้ว มาสรุปว่าเอ้ยมันคือเสียงอะไรมีใครได้ยินไหม
อ่า
แต่พอมองไปรอบๆอะครับพี่แจ็ค ไอเสาเก้าต้นที่ผมบอกอะครับปรากฏว่ามันตกน้ำมันทั้งเก้าต้นครับมันไม่ได้ตกแค่ต้นเดียว
อืม ครับ
ตัวพี่โอมเนี่ยครับเขาก็บอกเอ้าพวกมึงถูเสร็จแล้วเหรอทำไมมาเร็วจัง
อืม
กูไม่เห็นจะมีอะไรเลยวะ แต่ด้วยความที่ว่าพี่โอมอ่ะเห็นจ๋าร้องไห้
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ้ยจ๋ามันคงกลัวอะไรสักอย่างอะเออเออน้องไม่เป็นไรขึ้นรถดีกว่าเดี๋ยวพี่พากลับไม่เป็นไรหรอก
อืม
ถ้ากลัวพี่ก็ไม่แกล้งแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินบ้านพี่กันต่อเนี่ยแหละไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ทุกคนก็ขึ้นรถกันครับพี่แจ็คแล้วก็ไปนั่งคุยกันในรถว่าแบบเอ้ยมีใครได้ยินเสียงอะไรไหมมีใครได้ยินเสียงร้องไห้ไหมปรากฏว่าทุกคนอ่ะได้ยินเสียงร้องไห้หมดเลยครับพี่แจ็ค
อืมอืม
แต่พี่โอมอ่ะไม่ได้ยิน กลับกลายเป็นว่าพี่โอมคนเดียวที่ไม่ได้ยินแต่ทุกคนที่ไปลูบเสาต้นนั้นน่ะได้ยินทุกคนหมดเลย
ครับ
แล้วพอขับออกมาครับพี่แจ็ค มันจะเป็นทางสามแพร่งใช่ไหมครับ
อืม
ตรงทางสามแพร่งอ่ะมันจะมีศาลไม้อยู่สองศาล เอ่อตัวพี่ปาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ อีจ๋า
ครับ
มึงลงไปไหว้ขอขมาเขาดีกว่าลงไปไหว้ศาลดีกว่า
อืม
ไปขอโทษเขาไปอะไรงี้ดีกว่าเผื่อจะดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ทุกคนเนี่ยเขาก็ทยอยลงกันไปแต่ตัวพี่หวานเนี่ย
ครับ
ด้วยความที่ว่าเขามีเซนส์อ่อนๆนะครับ
อืม
เขาก็บอกว่า พี่พวกพี่ลงไปเลยหนูขอนั่งรอที่รถดีกว่า
ครับ
ไหว้ให้เต็มที่เลยเดี๋ยวหนูนั่งอยู่ตรงนี้แหละ พอทุกคนลงไปปุ๊บ พี่หวานก็มานั่งอยู่ฝั่งข้างคนขับครับพี่แจ็ค
ครับ
ทุกคนก็ไปไหว้ศาลกัน พอไปไหว้ศาลเสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆครับ
อืม
มีเสียงแตรปีนบีออกมาจากรถครับพี่แจ็ค
อืม
พี่หวานตกใจรีบเปิดประตูวิ่งลงเลยครับ
ครับ
ทั้งทั้งที่ข้างๆเขาอะไม่มีใครนั่งไม่มีใครกด
อืม อืม
พี่หวานก็ตกใจเอ้ยใครบีบแตรวะก็วิ่งลงไปอะครับโทษครับเอ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรใครบีบแตรใครบีบแตรก็ตกใจกันนะครับ
อืม
คุยไปคุยมามันไม่มี ก็คงคิดว่าโอเครถน่าจะเสียน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
แต่พี่หวานนะครับพอสังเกตไปดีๆเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่า ใกล้ๆศาลนะครับมันจะมีต้นไม้ แล้วก็จะมีศาลาอยู่ครับ
อืม
เขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนมีผู้หญิงเนี่ยคอยจ้องมองเขาอยู่
ครับ
ผู้หญิงคนเนี้ยคอยมองเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะทำอะไรตั้งแต่เขานั่งอยู่ในรถแล้วที่เขาสังเกต
อืม
ทีเนี้ยทุกคนก็แบบว่าเอ้ยเอาไงกันดี หรือเรา ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเราต้องมาขอขมาอะไรแบบจริงจังหรือเปล่าแต่พี่โอมอะครับเขาไม่เชื่อเขาบอกโอ้พวกมึงอะไรสาระ
ครับ อืม
ไอ้แค่แต่บีบเองกูว่าไอ้หวานนั่นแหละบีบเองด้วยซ้ำ
ครับ
ไม่มีเลยหรอกไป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 กลับกลับกลับ ทุกคนก็กลับกันครับ ในขณะที่กลับอะครับพี่แจ็ค ออกออกมาทางเดิมอะครับก็จะเห็นเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับ
อืม อืม
พอออกมาถึงหน้าหมู่บ้านปุ๊บมันจะเป็นซุ้ม
ครับ
แล้วก็จะมีป้อมยาม ตัวบิวอะครับได้ทักขึ้นมาว่าเอ้ยเนี่ยพี่ เนี่ยตรงเนี้ย ได้ข่าวว่ามีเด็กช่างอะมายิงกันตายพี่ตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
ตรงนี้เลยตรงป้อมยามนี่เลยพี่เชื่อผม
ครับ
พี่โอมบอกโอ้ยโอมไอ้บิวมึงไร้สาระ ไม่มีอะไรหรอก
อา
มึงก็เชื่อไป เรื่องคนเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ด้วยความที่พี่โอมเขาไม่เชื่อครับ
อืม
แต่พอขับไปเรื่อยๆครับกำลังจะกลับบ้าน
อืม
จ๋าก็นั่งร้องไห้อยู่ในรถนะครับ
ครับ
แต่อยู่ดีบิวก็พูดขึ้นมาครับว่า ไปไหนกันอะ กลับด้วยได้ไหม
อืม
พี่หวานก็ถามมึงเป็นไรเนี่ย
เออเป็นไร <chuckles> เออ
เออมึงเป็นไร
เออ
เออไปไหนกันอะเรากลับด้วยได้ไหม
ครับ
ไม่มึงเป็นไรก็จะกลับบ้านไงก็จะกลับบ้านกันแล้ว
อืม
มึงอะเป็นไร เราขอกลับด้วยได้ไหม เราอยากกลับด้วยนะขอกลับด้วยได้ไหม ไม่มึงเป็นใครทุกคนก็โวยวายเลยครับมึงเป็นใครไอ้บิวมึงเป็นใครก็ตบหน้าเลยครับ
อืมอืม ครับ
มึงเป็นใครบิวมึงเป็นใคร เราขอกลับด้วยได้ไหมเราอยากกลับด้วย
อืม
ให้เรากลับด้วยได้ไหมให้เราไปด้วยได้ไหมอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ด้วยความที่พี่ปาครับเขาเริ่มกลัว พี่ปาเลยถอดสร้อยพระที่พี่ปาห้อยอยู่ครับ
อืม
มาคล้องคอบิว
ครับ
แล้วอยู่ดีๆบิวก็นิ่งไปเลยครับ พอนิ่งไปเสร็จปุ๊บทีเนี้ยอยู่ดีบิวก็สลึมสลือขึ้นมาอ่ะ
อืม
เอ้าเราอยู่ไหนกันแล้ว
ครับ
จ๋าบอก พี่บิวพี่บิวแกล้งหนูหรือเปล่าพี่บิวเห็นหนูร้องไห้แล้วพี่บิวแกล้งหนูหรือเปล่า
อืม
แล้วพี่หวานก็บอกครับว่าบิวมึงเป็นอะไรมึงพูดมาเลย
ครับ
แต่บิวบอกว่า กูไม่รู้อะไรเลยก็ อยู่ดีกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงกูก็ไม่รู้ก็ถามพวกมึงได้ยังไงว่ากูมาอยู่นี่ได้ยังไง
อืม อืม ครับ
ทีนี้นะครับทุกคนก็ กลับบ้านไปครับแยกย้ายกันตามปกติ พอในวันรุ่งขึ้นนะครับตัวพี่หวานเองเนี่ยเขาได้เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้กับแม่เขาฟัง
อืม
แล้วแม่เขาอ่ะก็ได้ไปโทรโทรหา แม่ของเขาอีกทีก็คือยายของพี่หวาน
ครับ
ตัวยายของพี่หวานเนี่ยครับเขาเป็นหมอยาซึ่งเขาจะมีเซนส์มีอะไร เกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วอะครับ
อืมอืม
เขาก็บอกว่า พวกมึงไปทำอะไรกันมา มันมีผีตามพวกมึงมานะ
ครับ
พวกมึงอะทำอะไรกันไม่ดีเลย
อืม
ทำอะไรที่มันไม่น่าทำเลยพวกมึงอะต้องเอาเขาไปส่งนะเขาตามมึงอะกลับมากันเนี่ย
อืมอืมอืม
ทีนี้ครับทุกคนก็เอ้ย เราก็ให้มันลงเลยนี่หว่า
อืม
เราก็ไม่ได้ให้ใครไปกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเสร็จทีนี้ทุกคนก็เลยนัดรวมตัวครับพี่แจ็ค
ครับ
ไปไหว้ขอขมา ตามที่ยายของพี่หวานบอก ยายพี่หวานก็บอกว่า ให้ไปไหว้ขอขมาแต่ก่อนไปขอขมาเนี่ยตัวบิวกับจ๋าเนี่ยเขาก็ไม่สบายใช่ไหมครับ
อืม ครับ
กลับมาเขาไม่สบาย ยายของพี่หวานเนี่ยเขาบอกว่า ให้ตัวบิวเนี่ย บอกว่าไปไปกับกู
อืม
ขึ้นรถเดี๋ยวกูไปส่ง
ครับ
ให้พูดคำนี้ ขับไปถึง พอไปถึงที่หน้าป้อมยามปุ๊บแล้วบอกว่าลงมาส่งมึงลงตรงนี้ไม่ต้องอยู่กับกู
อืมอืม อืม
เขายายยายพี่หวานเขาให้พูดแบบนี้ครับอ่าทุกคนก็ทำตามกัน
ครับ
ก็ไปส่ง พอไปถึงป้อมยามปุ๊บเขาก็พูดส่งดวงวิญญาณกันแบบนี้ครับ
อืม
แล้วเขาก็มีการขับเข้าไปในหมู่บ้านอีกทีครับพี่แจ็ค
ครับ
ขับเพื่อที่จะไปไหว้ศาลไม้ไอ้ที่เขาไปไหว้กันเมื่อคืนนะครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ยครับพี่แจ็ค พี่หวานเขาบอกว่า พี่โอมมึงมาผิดซอยหรือเปล่า
อืม
ไอ้ บ้านที่มันสร้างไม่เสร็จมันไม่ใช่ไม่แบบนี้ไม่ใช่หรอเพราะว่าสิ่งที่พี่หวานเขาเห็นนะครับ
อืม
มันไม่ใช่บ้านที่สร้างไม่เสร็จ
ครับ
เหมือนเมื่อคืนแต่ว่ามันเป็น ก่อสร้างที่ยังไม่เป็นรูปร่างบ้านขึ้นมาเลยครับพี่แจ็ค
มันเป็นคนละที่กัน
ใช่
อ่า
มันเหมือนคนละอย่างกันเลยอะครับ
อ่าอ่า
คือเมื่อคืนเห็นว่าเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
แต่ตอนเนี้ยเห็นว่ายังไม่เป็นรูปร่างบ้านขึ้นมาเลย
ครับ
เขาก็เลยไป ขับเข้าไปอะครับพอไปเจอศาลก็เออมันก็คงใช่แหละที่เรามาเมื่อคืนนั่นแหละถูกแล้วแน่นอน
อ่า อ่า
เขาก็ไปไหว้ศาลกันนะครับก็ไปไหว้ไหว้ก็มีคนนู้นคนนี้ที่แบบว่าเขามาไหว้มาขอนู่นขอนี่กันนะครับ
อืม
แล้วเขาก็มีการคุยคุยกับพวกที่มาขอ อ่ามาขอหวยมาขอไหว้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็เลยได้รู้ว่า เสียงที่เขาได้ยินที่ว่าเป็นผู้หญิงร้องไห้อะครับ
อืม
น่าจะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีพวกชอบมาล่าท้าผีเหมือนกันนั่นแหละครับพี่แจ๊ค
ครับ
เข้ามาล่าท้าผีที่บ้านเรือนไทยหลังนั้น
อ่า
แล้วก็มีการ ลุมโทรม ฆ่าข่มขืน
อ่า
ที่ตรงนั้นครับ
ครับ
แล้วคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นแหละ
อืม
ที่โดนลุมโทรมน่ะน่าจะอยู่ตรงนั้น
อืม
ที่มาให้หวยครับ
ครับ
แล้วยายพี่หวานเขาก็เตือนว่าทีหลังก็อย่าไปหาเล่นอะไรแบบนี้อีกนะมันมันไม่ดีเพราะว่า
อืม อืม
บิวก็เกือบซวยไปด้วยครับ
อืมอืม
บิวก็เกือบเกือบแย่เลยครับ
ครับ
ครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
อืม ผมว่าเรื่องการดื่มกินแล้วก็ไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการ อะไรที่มันเกินขอบเขตไง อ่านะครับมามามาถูตรงนี้ดีกว่าดูมันออกมามันเหมือนอย่างนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเออ ไม่รู้สิผมว่ามันเหมือนเป็นการไปแบบ
ใช่ครับ
ลบหลู่สถานที่หรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงส่วนเรื่องของคดงคดีฆาตกรรมนู่นนี่นั่นโดนลุมโทรมอะไรเนี่ยผมว่า อืมณสมัยนั้นน่ะนะครับพอพูดถึง บ้านร้าง ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยรวมตัวกันไปเยอะแน่นอนว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีแหละที่ที่ปะปนกันไปคนดีไปดูก็แค่ไปหาความตื่นเต้นส่วนคนไม่ดีก็ไปซุ่มอยู่ในนั้นแหละครับคอย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ไปยุ่งกับพวก สิ่งเสพติดใดๆก็แล้วแต่อะคอยไปดักปล้นจี้คอยไปดักทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีข่าวให้ให้เราได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆเออนะครับมันก็จะเป็น
ครับ
ทั้งผลดี ทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีนะสมัยนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนกับสมัยนี้ นะครับก็จะมีบ้านร้างที่สร้างความตื่นเต้นให้กับวัยรุ่นในยุคนั้นนะครับเรื่องดีก็คือแต่ละคนไปก็ได้ไปสัมผัสความตื่นเต้นแต่มันก็แฝงไปด้วยอันตรายส่วนเรื่องไม่ดีก็อย่างที่ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับว่าเออมันก็จะมีคนที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยไปแฝงอยู่ตามมุมมืดต่างๆที่คอยอ่าปล้นจี้หลอกคนไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันผิดกฎหมายคอยไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
เออนะครับแต่อย่างหนึ่งก็ยังคงพูดเหมือนเดิม คนยังไงก็น่ากลัวกว่าผี
ใช่ครับพี่แจ็คผมก็ว่าคนน่ากลัวกว่าผีครับ
อืม น่ากลัวกว่าผีน่ากลัวกว่าผี
ผมก็ไม่เคยกลัวผีอะกลัวคนเนี่ยแหละครับ
เออนะคนหลอกเก่งกว่าผีน่ากลัวกว่าผี
ใช่ครับ
นะครับโอเคขำอะไรเนี่ยคุณแบงค์ <laughs> คุณแบงค์ขำอะไร
เปล่าครับ
<laughs> โอเค
ขำกับชีวิตนี่แหละครับพี่แจ็ค
คุณแบงค์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของหลังสุดท้ายในหมู่บ้านนะคุณแบงค์นะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากคุณแบงค์ที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับแล้วพี่แจ๊คครับผมขอ
ครับ
ขออย่างหนึ่งครับ
อืม
อ่าขอโปรโมทร้านนิดนึงครับ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เออ แต่ขอก่อนโปรโมทผมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนร้านอีเจ้ยแจ่วฮ้อนที่บ้านผมนะครับ
อืม ครับ อีเจ้ยแจ่วฮ้อนอืม
ใช่ครับก็ขอโปรโมทเลยละกันว่า
ครับ อืม
ถ้า เนี่ยครับท่านผู้ฟังคนไหนนะครับถ้า ได้มาอุดหนุนร้านอีเจ้ยแจ่วฮ้อนถ้าบอกว่ามาจากรายการ
อืม อืม
The Ghost Radio นะครับก็ลดให้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืมน่ารักที่สุด
ร้านอยู่ที่บุรกาศสี่สิบสองครับซอยวัดหนังครับพี่แจ๊ค
อืม ครับผม
ครับ
อ่ะใครที่อยากจะไปอุดหนุนแจ่วฮ้อนอร่อยอร่อยก็ไปอุดหนุนก็ได้
ถ้า ครับ
เออนะครับอ่ะเชื่อเถอะครับว่ามีชาวแก๊ง The Ghoster เดี๋ยวเขาก็ไปอุดหนุนกัน
มีมาเยอะเลยครับแต่ว่าไม่ค่อยเจอผมครับพี่แจ๊คเพราะผมไปสักลูกค้าข้างนอกครับ
เออ เนี่ยงานเยอะงานงานยุ่งแล้วบอกล่องลอยปะโถ
<laughs> ช่วงนี้ว่างๆครับพี่แจ๊ค
เออเออโอเคโอเคเอายังไงก็ขอให้มีลูกค้าไปอุดหนุนเยอะๆนะ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากคุณแบงค์
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว